สวัสดีนะคะ วันนี้เรื่องงามยามดีนะคะ ควานช้างเส้นประกำเพราะว่า วันเข้าพรรษานะคะ
นี่ เทียนมาแล้วเทียน
เทียน
เทียนคนนึง
เทียนมีว่าเทียน
มอง
เทียนให้โตจอ
ขอให้มันหมานเฮงๆปังๆนะคะ
เทียนคุณน้องพาค่ะหาก็
โอ้ยที่โอ้ย
เทียนนั่นเหรอ
นี่ก็กว้างให้นี่
บอกให้
ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ไฟลอยขึ้นไปง่ายโอ้ไฟลอย
นะ
โอ้ไฟลอยง่ายโพสเนี่ยลอย
ไปลอยได้
แล้ว เออนะครับ วันเจ้าอยู่แซนได้ มาทำไมเราจะเขียนเลยในบทภาษา
เราเตะเรายืน
เยอะ
เทียนโอ้ย
ปี ย่างได้บ่ ย่างได้บ่มาบ่ะ ย่างได้บ่ เจ้าย่างมาได้บ่ มาบ่ะ ไอ้เจ๊เผา
คือก็มีจุดแดงคือมองกลางหัวเนาะนี่เนาะมียังว่าเฮ้ย ได้เยอะจุดแดงๆนี่ถึงกันหน้าผากเลย
หมาเนาะมาสิหมา เข้าภาษานี้แล้วต้องหมานหมาในเฮงปังๆนะคะ ช้างเราก็พร้อมจะรับแขก
เดี๋ยว
อยากพร้อมจะรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้วันดี วันเข้าภาษาเราจะไหว้ประกรรมทุกปีเข้าภาษาโดนตาอย่างนี้นะคะ ปีใหม่ ทุกเทศกาลนะคะ คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
ไอ้ตอนน้อง
ว่าเลยว่าเดี๋ยวมึงเขาก็ว่าข้างล่างอีกดี เนาะ
มาปังบ่ใส่อาทุบนั่นมาขึ้นไหน
เนาะ อันเดียวเฮ้ย วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
เส้นมักไม่เส้นมุตซานี่
มาจากเป็นยังคน คนเลย
เออเบอร์จะคนเลย ก็เขาจะเขาภาษาดี ควานใหม่มาแล้วก็มาเส้นด้วยนะคะ วันนี้เส้นทั้งหมดนะคะ ทั้งควานใหม่แล้วก็ เส้นเข้าภาษา
ยังจุดวันนาเลย
ไอ้จิ้นนึงแน่ที่แต่ปี ได้ผ่าไปบ่
จิหมา
สินสิน
ไอ้ เขาไปเก็บแล้วเอ้ เอาไปเก็บไปละ
นั่นนี้หายไปหนังสือ
มันไม่ส่ง
เจอนะ จมอะไรจมอะไรบ่
วางเส้นมาทางกว้าง
ฮะ
งอเยอะไงแน่ได้ไงวางไงต่ำได้แน่นอนจ้าอันงอย มากระจุกรอบละได้แน่
บอกเล่า
กูได้เนี่ย นี่นะมาหนึ่ง
เล่าบอกแล้ว
สอง สาม สี่ ห้า หก
ฮะ
เจ็ด แปด เก้า 10
ยัง
เกินบ่า
เอาไปร่วมกันวะน่ะ นี่แม่ไปร่วมกัน
นี่เรื่องอาเซฟเรื่องอาเผือเรื่องจอยอ่ำได้แน่ บางมันเตี้ยทุน
เริ่ม
งอยจากกับได้ไงตัวโอ้ย กูหนักกูได้โอ้ยนี่กูมากับยาจุบัน
มาแล้วเด้อคือจะเบอร์เด้อ
จักแล้ว
ไป
เจ้ามาเนี่ย ไงจันทับปกทับจันทับมีทับทองกูหนักกูได้โอ้ยจะมึงมาเนี่ย ลุงอุ่นลุงทรง
ปลาเดียบปลาหมอ
เนี่ยเราจำแน่
น่าฮอตหนา
ตุน
อย่างนี้โดน
อารุณ
ทางอเม
แล้ว เอินมาเด้อพี่น้องทาง
ตามที่ก็มียาป่า ทางกระดอก งอจากกับเส้นมาเส้นช่วย
ต้องรีบขนาดนั้น
จานช่วยได้แน่
ว่าอย่างว่า
ปกปักรักษาจากงอยแล้วก็ปกปักรักษาเปิดอย่างเป็นทางการควานช้างทุกคน
ดอกไม้สองคู่เลยคู่หนึ่งเนาะ
ดูแลทุกเชือกทุกคนด้วย
เรื่องนี้ก็ดอกเดียว
กูหนักกูได้แน่นอนแน่อาเจียงนาบ่ว่าว่าแน่ว่าเจ้าลายมาปี
สองคู่มือกลางโลก
นายเปลือกก็อนายโก้ว่า
ยางมีได้ที่ปีเริ่มที่ปีก็น้ำเต็มที่จ้าแล้วก็ปกปักรักษาก็เจ้าไม่เสียไม่เสีย
กระยา
เอาลูกเตะโตเตะกันนอกกับปืนละอ่ะเปิดไม่ตื่นไม่ตื่น สาธุอังว่าจ่าตื่นได้ในจ่าทางกระโดดมานาสอบมีปืน เดินแน่มานาสอบมีปืนได้แน่
พูดภาษาไทยด้วย
ปืนลุนเจ้า
บอกภาษาไทยนะบ้าง
ภาษาไทยด้วย
บ้างบอกภาษาไทยละก่อน
แม่ปลาลุนเด้อแน่อันเดียบบอกก็ได้ตื่น กูนะกูได้เฮ้ย ป้าว่า ป้าคำบ่ แต่ลูกอุ่นนะ จะรู้ว่าป้าคำมันเนาะ กูนะกูได้ โอ้ย หาหน้าพยายามมา
พี่เว้าไทยนำ พี่ เอิ้นทางไทยนำ
มาเด้อ นี่ทุกๆ คนเด้อ นี่จ้ะ ไหนล่ะ ก็ประกำคุณนะทุกๆ คน
ของเราคือกัน
ผู้คนไหนขึ้นข้างบนไม่ได้ก็มากินข้างล่างอีกทีเด้อ นี่ เอาหอยลงนี่ หอยน้ำส้มกินน้ำอัดลมกินเหล้าเนี่ย ร้านเส้นเด้อนี่ มาควาญช้างมาครบทุกคนแล้ว
เบิ่งคนคิง
ปกปักรักษาทั้งช้าง
ก็กำลังอยากพอดีที่เจ๊เรียก ก็เลย
โอ้ย
สามตัวนี้ได้บอกไหม
เอ้ย จำวันต้นกล้วย
โอ้ย ขนลุก
เส้นกล้วยได้ในวันนี้เส้นไก่
สามตัวเน้นๆ สามตัวเน้นๆ
อาจารย์สามตัวเลยนะคะ
ช้างเชือก ลูกค้า
วันนี้อบอุ่นมาก บัง ละอ้ำ อ้ำ จับมือบังก็ได้
เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
พระเจ้าเป็นสามโจคุณตาได้ไหม
เออ นี่
โอ้ย เอาละมาเจียงกระเดีย
อ้ำใบตอง
จุจานนาวด้วยแม่ใน
น้ำใบตองนะ
โอ้ เนี่ย ปลาข้ามกระเดีย ปลาลุ่นกระเดีย
นะคะ เป็นครอบครัวอบอุ่นจริงๆ นะคะ วันนี้ครอบครัวของเราอบอุ่นมากเลยนะคะ ทั้งคนทั้งช้าง
แม่เนาะ โอ้ย ไม่รู้จะชื่ออะไรบ้างนะ เรียกกัน
เดี๋ยวปัญหากันแล้ว
เด้อเนี่ย ปลาคำกระเดีย ปลาอุ่นกระเดีย ปลา
เจ๊หยิบได้ เออ มาดูคนแล้วเราจะดูช้างนะคะ ว่าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้แต่ว่ารอแต่นักท่องเที่ยวขึ้นมานะคะ วันนี้ครอบครัวเราจะอบอุ่นนะคะ วันนี้ดูอะ สามัคคีกันนะคะ มาเลยนะคะ วันนี้ขอให้ได้โชคได้ลาภทุกงวด งวดนี้ด้วยนะคะ ปีใหม่เราก็ได้สามตัวมาแล้วนะคะ งวดนี้ขอสามตัวตรงๆ ขอให้แขกเยอะๆ นะคะ
มาแล้วหนึ่งตัว
อันนี้ก็จะเป็นช้างของเรานะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมรอนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช้างเราจะอยู่ด้านนี้ค่ะ อันดาอยู่ด้านล่างมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็จะเป็นศาลประกำของเรานะคะ เราก็อยู่แบบครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวน้อยๆ ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ วันนี้อย่าลืมคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญในช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เฮงๆ ปังๆ จ้า
เป็นตนไปเลย